สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะยังอยู่ที่บทที่ แปด กันอยู่นะคะ ตามที่คุณครูได้บอกไปแล้วว่า วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการเขียนวันที่นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะคะ ทุกคนรู้จักองค์ประกอบของการเขียนวันที่ดีอยู่แล้ว ก็คือต้องมีวันเดือน แล้วก็ปีใช่ไหมคะ ทีนี้การเขียนวันที่ในภาษาอังกฤษคุณครูบอกไปแล้วว่า เราจะใช้เลขบอกลำดับที่นะคะ ไม่ใช่เลขจำนวนนับ ซึ่งเลขบอกลำดับที่เนี่ย มันก็จะเขียนแตกต่างจากเลขบอกจำนวนนับนะคะ เลขบอกลำดับที่เช่น the first, the second, the third, the fourth, the fifth, the sixth ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง the thirty-first เพราะว่าจำนวนวันที่มากที่สุดในในเดือนก็คือ สามสิบเอ็ด วันเนาะ ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วว่า การเขียนวันที่ถ้าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งให้ใช้ เอส ที ลงท้ายด้วยเลขสองให้ใช้ เอ็น ดี ลงท้ายด้วยเลขสามให้ใช้ อาร์ ดี ยกเว้น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ให้ใช้ ที เอช นอกนั้น ที เอช หมดเลยนะคะ ยังจำได้เนาะ ทีนี้นอกจากวันที่แล้วก็ต้องมีอะไรอีกลูก เดือนใช่ไหมคะ เดือนทั้ง สิบสอง เดือนไล่ไปเลยตั้งแต่ January February March April May June July August September October November December ต้องจำให้ได้ January คือเดือนแรก February เดือนที่สองไล่ไปจนถึง December เดือนที่ สิบสอง อันนี้เราเรียนมาตั้งแต่ ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วแหละนะคะ ต้องจำได้แล้วนะคะอ่ะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างการเขียนวันที่มาฝากนะคะ การเขียนวันที่เนี่ยเขียนได้สองแบบนะคะสองสไตล์ อาจจะเขียนสไตล์ American English หรือว่าอาจจะเขียนแบบ British English ยังไงคะครู ก็คือถ้าเขียนแบบอเมริกันนะคะ เขาจะเอาเดือนขึ้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยวัน แล้วก็ตามด้วยปี แต่ถ้าเป็นสไตล์อังกฤษจะเหมือนกับประเทศไทยเรานะคะ จะคล้ายเหมือนเลยแหละ เหมือนกับบ้านเรานะคะ ก็คือเอาวันขึ้นก่อน แล้วตามด้วยเดือน แล้วก็ตามด้วยปีนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการเขียนวันที่กันลูก วันที่หนึ่ง เดือนที่ สิบสอง ปี สองพันสิบสอง ตามที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าการเขียนวันที่ วันที่ต้องใช้เลขบอกลำดับที่ ฉะนั้นจึงเป็น the first of December two thousand twelve นะคะมาดูตัวอย่างต่อไป วันที่ สิบสอง เดือน สี่ ปี สองพันสาม ก็จะเป็น the twelfth of April two thousand and three นะคะ วันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันสิบห้า ก็จะเป็นอะไรลูก วันที่ ห้า ก็คือ the fifth of May two thousand and fifteen ปกติแล้วเนี่ย การบอกปีคศเนี่ย มันอ่านปีคศได้หลายแบบนะคะ หนูอาจจะอ่านทีละสองตัวก็ได้นะคะ อย่างเช่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หนูอาจจะอ่านเป็น nineteen seventy-nine ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นปี สองพัน ขึ้นไปให้อ่าน สองพัน ก่อน แล้วค่อยตามด้วยตัวเลขที่เหลือนะคะ แล้วก็มีแอนขั้นตรงกลางนะคะ ในแบบฝึกหัดเนี่ย จะเป็นปี สองพัน ครูเลยขอเน้นที่ปี สองพัน นะ ตัวอย่างต่อไปวันที่ สอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นอะไรลูก the second of December two thousand and twenty ต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น the twenty-second of January two thousand and ten นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้หนูทำเรื่องการเขียนวันที่นะคะ ให้หนูทำใน Google Form นะลูก เดี๋ยวคุณครูจะให้แบบฝึกหัดมา แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้กับคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำนะ เพราะว่าคุณครูเก็บคะแนนด้วยในนั้นนะคะสำหรับวันนี้ See you next week. Bye bye.